ช่อซัดเพื่อไทยครับโผล่แนะยุทธศาสตร์ soft power ครับ งานนี้ฮะทำเอานางสาวพนิกาวานิชครับแกนนำคณะก้าวหน้าอยู่ไม่สุขครับโพสต์ข้อความใน X ถึงเรื่องกรณีดังกล่าวว่าดิฉันขอความกรุณาคุณหมอเลียบอย่าหยิบเอาคำว่านั่งสวยๆให้เขามาซื้อของเราเองไปตีขยายความว่าเราเท่ากับการไม่ทำอะไรเพราะในคลิปของดิฉันพูดอย่างละเอียดว่าดิฉันต้องการให้รัฐบาลทำอะไร ผู้ใช้งานเองท่านหนึ่งนามว่ารัฐมนตรีกระทรวงอึ่งไข่ครับออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้ว่าคำถามสังคมไทยจะรู้คำว่าความหมายของคำว่า soft power ไปเพื่ออะไรและการเชิญเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยถือเป็น soft power ด้วยปะขำมาก soft power ใช้ได้กับพรรคก้าวไกลพรรคเดียวเท่านั้นไม่รับความเห็นต่างรอก้าวไกล500ที่นั่งส่งสิริกัญญานั่งคลังก็ถือว่าเป็น soft power ก็แล้วกันกลายเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจกันอีกแล้วครับเมื่อวันนี้เลยฮะ 22 พฤศจิกายนครับภายหลังนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีครับกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ soft power แห่งชาติครับให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอประเด็นนิยามของ soft power คืออะไรทำไมถึงใช้คำว่า soft power ครับโดยงานนี้ฮะทำเอานางสาวพนิกาวานิชครับแกนนำคณะก้าวหน้าอยู่ไม่สุขครับโพสต์ข้อความใน X ถึงเรื่องกรณีดังกล่าวว่าดิฉันขอความกรุณาคุณหมอเลียบอย่าหยิบเอาคำว่านั่งสวยๆให้เขามาซื้อของเราเองไปตีความขยายความเอาเองว่าเท่ากับการไม่ทำอะไรเพราะในคลิปของดิฉันเนี่ยพูดอย่างละเอียดว่าดิฉันต้องการให้รัฐบาลเนี่ยทำอะไรบ้าง 1. เรื่องกำหนดยุทธศาสตร์ว่าจะหยิบอะไรมาเป็น soft power กันแน่ 2. ผลักดันสนับสนุนสิ่งนั้นอย่างเป็นระบบต่อเนื่องวางมาตรฐานให้ดีสร้าง story ให้มีคุณค่าขายนานาชาติได้ลดอุปสรรคทางกฎหมายเพิ่มการเข้าถึงเงินทุน 3. เมื่อทำทั้ง2ข้อนี้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพจะเกิด soft power ให้นานาชาติเห็นคุณค่าของประเทศไทยและถือว่าไทยเนี่ยเป็นผู้นำในด้านนั้นๆจนต้องการมาศึกษามาซื้อสินค้าบริการของไทยโดยอัตโนมัติเนื่องจากมีความเชื่อมั่นประเทศไทยในด้านนั้นๆอยู่ในจิตสำนึกครับนอกจากนี้ฮะนางสาวพนิกาครับยังโพสต์ทิ้งท้ายไว้อีกนะครับว่าสุดท้ายขอฝากย้ำคำถามไปที่คุณหมอว่า 1. THACCA หน่วยงาน soft power ที่เพื่อไทยเนี่ยหาเสียงไว้กว่าจะตั้งขึ้นสุดท้ายต้องรอกลางปีหน้าพรบถึงจะเสร็จเท่ากับใช้เวลาเนี่ย1ปีเหตุใดจึงล่าช้าขนาดนั้นทั้งที่นี่เป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยพรบตั้ง THACC น่าจะเขียนไว้แล้วตั้งแต่ตอนทำนโยบายหาเสียงเพราะเพื่อไทยเนี่ยน่าจะมั่นใจว่าจะได้เป็นรัฐบาลแน่อยู่แล้วและหากเป็นตามที่คุณหมอว่า THACC เอาแบบอย่างมาจาก KOCCA หน่วยงาน soft power ของเกาหลี จะร่างกฎหมายจัดตั้งยิ่งไม่ควรใช้เวลานาน เพราะมีแนวทางให้ศึกษาอยู่แล้วว่าจะต้องมีอำนาจและภารกิจใดบ้าง ข้อ 2 ค่ะ ฟังวันนี้คุณหมอตั้งใจจะไม่เลือกจริงๆ ใช่หรือไม่ว่าจะเอาอะไรเป็น soft power กันแน่ แต่จะทำทุกอย่างดิฉันเป็นห่วงจริงๆว่าเมื่อทุกอย่างสำคัญจะไม่มีอะไรสำคัญเลย เมื่อทุกอย่างเป็น soft power ก็จะไม่มีอะไรได้เป็น soft power เลย ตอนคุณทักษิณทำครัวไทยไปครัวโลก ก็ได้เลือกจะทำเรื่องอาหารไทย ตอนนี้เราก็ควรจะเลือกธีมให้ชัดเจน เพื่อดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็สามารถได้รับการสนับสนุนจากรัฐได้ภายใต้นโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การบอกว่าอะไรๆก็เป็น soft power นิยามมันลื่นไหลเหมือนความรัก ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปย่อมพูดได้ แต่ถ้ารัฐบาลหรือคณะกรรมการ soft power เป็นผู้พูด จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่น และการทำความเข้าใจนโยบายนี้ตั้งแต่ข้าราชการผู้ปฏิบัติงานไปจนถึงนานาชาติ #กรรมกรข่าวคุยนอกจอครับจากประเด็นที่น่าสนใจนี้ครับก็ได้มีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งฮะนามว่ารัฐมนตรีกระทรวงอึ่งไข่ครับได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้ว่าคำถามสังคมไทยจะรู้คำว่าความหมายของคำว่า soft power ไปเพื่ออะไร และการเชิญเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยถือว่าเป็น soft power โดยปะขำมาก soft power เนี่ยใช้ได้กับพรรคก้าวไกลพรรคเดียวเท่านั้นไม่รับความเห็นต่างรอก้าวไกล 500 ที่นั่งส่งสิริกัญญานั่งคลังก็ถือว่าเป็น soft power ไปก็แล้วกัน นอกจากนี้ครับผู้ใช้งาน X ฮะยังได้มีการโพสต์ถึงข้อความในอดีตครับกรณีที่นายพิธาเนี่ยได้พูดถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้ได้เชิญชวนศิลปินอย่างเทเลอร์สวิฟต์ให้มาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทย ซึ่งไม่ควรมองถึงแค่เป็นอุตสาหกรรม entertainment เท่านั้นครับหรือเป็นแค่นักดนตรีท่านหนึ่งแต่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและห่วงโซ่มูลค่าทางเศรษฐกิจที่ลงลึกไปถึงโรงแรมและพื้นที่รอบๆที่จัดคอนเสิร์ตซึ่งผู้นำต้องมีวิธีคิดแบบนี้อยู่ด้วยมากกว่าการบริหารแค่ hard power แต่ต้องมี soft power ไปในตัวด้วยครับและนี่ฮะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นครับแล้วลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารได้ก่อนใครๆนะครับ